Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go. Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
เรื่องรีวิวหลังแต่งงานเลยค่ะพี่โก้ขาเป็นยังไงบ้างคะพี่
ดีขึ้น ดีขึ้นเยอะชีวิตหนูเนี่ยคือ หนูก็ไม่คิดนะก่อนแต่งงานเนี่ยหนูคิดว่าการแต่งงานน่าจะเป็นเรื่องที่แบบ พอใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันแล้วมันจะต้องเจอกันบ่อยขึ้นเจอกันอะไรมันจะมีความกระทบกระทั่งมากยิ่งขึ้นแต่กลับ คนละเรื่องเลย
ค่ะ
ก่อนแต่งงานเนี่ยจะทะเลาะกันบ่อย แต่ว่าหลังแต่งงานแล้วไม่มีเรื่องราวทะเลาะกันเลยเชื่อไหมตั้งแต่ไม่เคยทะเลาะกันเลยตั้งแต่เดือนธันวาที่แต่งงานจนเนี่ยเดือนมีนา ไม่ทะเลาะกันเลยรู้สึกเฮ้ย บางเรื่องเขาก็ยอมเราบางเรื่องเราก็ยอมเขามันต่างเป็นสิ่งที่เติมเต็มให้กันและกัน
คือเราเน้นการพูดคุยอย่างนี้เหรอครับ
ใช่ใช่ใช่ก็จะพูดคุยกันแบบเราไม่ได้โกหกกันอยู่แล้วนะฮะ ครับ
อย่างเวลาที่มันรู้สึกไม่สบายใจในบางเรื่องพี่โก้เล่าให้เขาฟังบ้างไหมครับพี่
เล่าทุกเรื่อง พอการแต่งงานแล้วมันเหมือนเป็นคนคนเดียวกันนะครับ
ค่ะ
เราจะทำอะไรเราก็ต้องปรึกษากันนะครับ
สิ่งที่เขาทำไม่ถูกใจเรายอมหรือว่ารับได้ยังไงบ้างพี่โก้
ไม่สิ่งที่เราไม่ถูกใจเนี่ยมันต้องพูดกันตั้งแต่แต่งงานแล้วก่อนแต่งงานหนูจะเคลียร์เรื่องทุกเรื่องว่าอะไรชอบอะไรไม่ชอบ
ค่ะ
แล้วก็อย่างที่บอกว่าหนูจะเป็นคนที่ไม่ชอบ การไม่ให้เกียรติ ไม่ให้เกียรติโดยที่แบบว่าขออย่างเดียวว่าถ้าวันหนึ่งหนูหมดคุณค่าในสายตาเขาแล้วอ่ะเดินมาบอกกันตรงๆอย่าไปทำให้รู้สึกว่าหนูเป็นควายหรือหนูแบบ เขาเรียกอะไรไปนอกใจอ่ะหนูจะไม่ชอบการที่
ค่ะ
โดนนอกใจเพราะรู้สึกว่า
โลกสองใบไม่มีแน่นอน
ไม่มีทาง
กลัวหรือว่ายังไงที่เราว่า
เฮ้ยโลกสองใบไม่ได้กลัวหนูบอกเลยนะ หนูเคยเป็นนะเอาจริงอยู่ในช่วงระยะที่หนูเคยคบกับกวางอ่ะ
จริงเหรอ
ประมาณ 5-6 ปี
ค่ะ
รู้สึกว่าเฮ้ยพอละ อยู่กับเขาอ่ะเราได้แค่70อีก30เราหาไม่ที่ไหนได้วะ
อืม
เขาไม่ใช่แม่บ้านแม่เรือนเขาไม่ใช่ผู้หญิงที่จะต้องมาเป็นภาพพักไว้เขาเป็นแบบเหมือนเขาเรียกอะไรผู้หญิงทำงานอ่ะ
เออ ค่ะ
แล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยอีก30เองอ่ะทำให้ไม่ได้เหรอวะเราก็รู้สึกแบบขวนขวายตอนนั้นก็เหมือนกับแบบ ตามที่เคยออกให้สัมภาษณ์แหละว่าไปแอบกิ๊กคนนู้นกิ๊กคนนี้
โอ้
สุดท้ายเพื่อจะหา30ที่เราขาดหายไปแต่เกือบรักษา70ที่พี่อยู่ไม่ได้
70เกือบหายไปแล้วจากชีวิต
เกือบหายไป
แต่
แล้วอะไรเป็นจุดเปลี่ยนครับพี่โก้ถึงทำให้เราแบบกลับมาได้
หนูยอมรับนะผู้ชายเจ้าชู้ไม่เก่งยิ่งหายเหนื่อย
เออ
แค่ 2-3 คนนี่ก็ไอ้นุ่นอยากไปดูหนังไอ้นี่อยากกินข้าว
อืม
ไอ้นี่รองเท้าสวยจังเลยไอ้นี่ไปเที่ยวนี่กันไหม มึงบริหารกันยังไงวะ
อ่า
อยากรู้ว่าคนเจ้าชู้เขาบริหารกันยังไงวะเมีย3 คน 4 คนแล้วแบบ ไม่ไหวอะหนูไม่ไหวจริงคือแค่คนเดียวก็ปวดหัวแล้ว
เรื่องนี้ เรื่องนี้เขารู้ไหมคะพี่โกว่าพี่โกจะไม่มีทางนอกใจเด็ดขาด
เขารู้จักสันดานหนูดี11 ปีแล้วหนูว่าเขารู้จักสันดานหนูดีเพราะว่า หนูมีอะไรหนูจะไม่โกหกเป็นคนที่จำไม่แม่น
ค่ะ
แสดงว่าชาตินี้จะไม่มีแล้วไม่มีเลย
ไม่มี
สาบานไปแล้วหรือยัง
สาบานตรงนี้ก็ได้
อ่า
ต่อหน้าสื่อมวลชนหนูคนจริง
อ่า
คือถ้าจะมีใหม่ก็ต้องไม่มีคนนี้
เออ
ชัดไหมชัดไหม
อ่าอ่า
คือถ้าไม่มีคนนี้เรามีใหม่ได้
คือต้องเลิกก่อน
ใช่
ไม่ได้ว่าซ้อนอย่างนี้นะ
แต่ว่าตอนนี้มันไม่มีโลกสองใบสองใบถึงบอกว่า ก็อยากลองแรดอยู่กันนะ
อ่าพี่โก้แอบถามพิเศษเวลาชีวิตคู่คนเราเนี่ยมักเรื่องเงินเรื่องทองเนี่ยใครให้ใครเก็บพี่โก้ตอนเนี้ย
คือมันเป็นอย่างนี้ตั้งแต่แรกหมายความว่าหนูเนี่ยดูแลครอบครัวหนูผ่อนบ้านอยู่6 หลังให้ลูกหลานให้พี่สะใภ้ให้พี่ชาย
ค่ะ
ธุรกิจร้านข้าวมันไก่พี่สะใภ้ก็เปิดอยู่ตอนนี้ก็ยังมีอยู่นะครับหนูเนี่ย เป็นคนดูแลบริหารตรงเนี้ยมาตั้งแต่เด็กๆจนหนูอายุ44ปีนี้พอหนูรู้จักน้องกวางเนี่ยตั้งแต่เขาจบมหาลัยมา
ค่ะ
เรามีธุรกิจร่วมกันคือแคคตัส
ค่ะ
เงินจากแคคตัส
อ่าฮะ
เงินจากสวนสนุกแคคตัส
อ่าฮะ
เขาจะเป็นดูแลทั้งหมดเขาจะเป็นแอดมินหลังบ้านตอนเนี้ยเราทำที่บริษัท สวนสนุกแคคตัสเนี่ยเราเป็นเหมือนพนักงาน
อ่า
ปลูกขายไลฟ์สดขายปลูกนู่นนั่นเราเหมือนพนักงานได้เงินเดือน เงินอยู่กับเขา
ให้สิทธิ์เขาเต็มที่
ถ้าใครไม่เชื่อลองไปซื้อในเพจจะขึ้นว่านางสาวสุภักดิ์
อ่า
ก็คือชื่อเขา
การให้ภรรยาเก็บเงินดียังไงครับพี่โก้
โบราณเขาบอกว่าพี่หม่ำพี่เท่งเงี้ยพี่โหน่งเงี้ยเขาบอกว่าตลกกลัวเมียแล้วจะรวยทุกคน
อ่า
แล้วไง
รวยไหมคะ
เราก็จะให้เกียรติเขา
อ่า
ไม่กลัวหรอพี่
ไม่กลัวเหรอ
อย่าใช้ความกลัวสิ
อ่า
แต่งตายแล้ว
อ่า
ไม่กลัวไม่กลัว
เขาดูยิ้มออกง่ายมากขึ้นไหมครับพี่โก้เวลาเขาได้เก็บเงินแล้วเนี่ย
โอ้โหเลิศ
เออ
เลิศขยันเที่ยวด้วย
เอาเหรอ
ตอนนี้อยู่นอร์เวย์
อ่า
คือแบบ แล้วแบบไปขยันเที่ยว
อ่า
ไปนู่นไปนี่ไปนี่ไปนั่นเขาจะชวนเราไป
อ่า
แต่เราบอกว่าไปเถอะคือเรามีทริปที่จะไปล่าสุดคือไปดูดอกซากุระที่ญี่ปุ่น
อ่า
ที่จะไปฮันนีมูนอ่ะ
อ่า
จะมาก็ไปญี่ปุ่นดูดอกซากุระแต่ว่าอันนี้เขาก็มีโปรเจกต์ที่ไปกับผู้ใหญ่เขา
ค่ะ
ไปกับแบบไปเที่ยวกับครอบครัวเขาเราก็โอเคตามสบายเลย
อ่า
ไปดูแสงเหนือที่นอร์เวย์ที่อะไรเงี้ย
แต่ว่าที่ฮันนีมูนยังไม่ล่มใช่ไหมคะ
ไม่ล่มไม่ล่มไม่ล่ม
อ่าจะมีเมื่อไหร่ครับพี่โก้จะเกิดขึ้นเมื่อไหร่
ก็น่าจะมาช่วงสงกรานต์
อ่า
ที่ญี่ปุ่นจะมีดอกซากุระบานพอดี
อ่า
แบบปลายก็เรียกอะไรปลายหนาว
อ่า
เข้าฤดู
ไป
เรียก
เข้าฝนหรือว่าเข้าหนาวไปหาฤดู
การเปลี่ยนสายฤดูอ่ะ อากาศเย็นๆแบบมันแบบ
อ่า
น่าจัด
น่าจะอะไรคะ
ก็จัดที่ไปเที่ยวไง
อ๋อ
คิดอะไรกันอยู่
กี่วันพี่โก้ไปกี่วันอาทิตย์หนึ่ง2
เออ
อาทิตย์เดือนหนึ่ง
โอ้โห เดือนหนึ่งไม่คิดจะมาหากินเลยเหรอคะ
<laughs>
ควรจะไปประมาณ10 วัน
อ่า
นะไปกลับไม่เกินนี้
เราออกหมด
ฮะ
เราออกเองหมด
เอาเขาเก็บตังค์เขาก็ออกสิ
อ่า <laughs> โอเคโอเค
เขาเก็บตังค์เขามีตังค์ให้เขาออกสิ
โอเคครับพี่ก็ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับทุกคนขอบคุณ